กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่าเดี๋ยวแป๊บนึงขออ่านชื่อแป๊บ Cliffside Station นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นชื่อ map ของ สำหรับ map นี้นั่นเองนะครับผมซึ่ง map นี้มันก็ไม่ค่อยบอกอะไรผมมากเท่าไหร่ แต่รู้แค่ว่ามันเป็นแบบ station มันแปลว่าสถานีอะไรพวกนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นไม่ได้ว่าอาจจะเป็นปั๊มน้ำมันหรือว่าอะไรพวกนี้หรือเปล่าครับโอเคผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะเรื่องย่อมันค่อนข้างที่จะบอกน้อยมากเอาเป็นว่าเราเล่นกันเลยดีกว่า เราเพิ่งเริ่มเล่นนะครับดังนั้นเราจะขอเล่นโหมดeasy แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันมี modify ด้วยอะไรวะเนี่ยแม่งเหมือนดอแล้วแปลว่าไปดีกว่า แล้วก็ผมลืมบอกไปว่าตอนนี้คือผมค่อนข้างที่จะหิวข้าวมาก ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะดังนั้นผมจะขออนุญาตทำการนะครับ อาจจะน่ารำคาญนิดนึงแต่ว่าผมขออนุญาตโซดก่อนนะครับ มี Explorer มี Technician Computer Stocker คืออะไรวะ มันมีบอกว่าอาชีพนี้ทำอะไรได้บ้าง อันนี้คืออะไร Explorer ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นนักผจญภัยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ไปหาของอย่างงี้เปล่า อันนี้คือ technician ก็คือเป็นพวกเขาเรียกว่าช่างครับผมช่างอะไรเหมือนคล้ายๆกับ engineer อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม คอมพิวเตอร์ก็เป็นเหมือนนักวิชาคอมอะไรอย่างงี้เปล่าคนที่แบบทำอะไรเกี่ยวกับด้านคอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี stocker คนสต็อกของผมว่าเกมนี้มันน่าจะเหมาะกับเล่นหลายคนมากกว่านะครับแต่ทำไมได้เรามีคนเดียวครับผมดังนั้นเราจะเล่น ลองเล่นเป็น Explorer ก่อนผมมั่นใจเหมือนว่ามันต้องเล่นยังไงนะครับโอเค ก็มีเขาเรียกว่า job opening at Cliffside Station นะครับผมมีรับงานที่ สถานี Cliffside อ่ะฮะมีรายได้ทั้งหมด200 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ก็ถือว่า ก็พอได้นะเราเริ่มมา โอเคครับผมยินดีต้อนรับสู่ Cliffside Station เกมเพิ่งเกมเริ่มในโหมด Story ไปแล้วโอเคเป็นโหมดเรื่องเนี่ยนะอ่าฮะโอเคในเรื่องว่าไงกูว่างานต่อก่อนอื่นกูขอซดก่อน นี่คือถึงเวลาที่เราต้องปิดเพื่อสำหรับตอนกลางคืนแล้วหาสวิตช์ไฟแล้วก็ปิดไฟทั้งหมด แบตเตอรี่ไฟเนี่ยถูก recharge แล้วไม่ใช่แบตเตอรี่ไฟแบตเตอรี่ไฟฉาย ปิดไฟครับปิดไฟไหนไฟไหนไฟไหนสวิตช์เขาบอกว่าต้องหาสวิตช์ก่อนนี่เป็นเหมือนห้องสต็อกของนะอ่าฮะอันนี้ป่ะสวิตช์ พวกไม่น่าใช่เฮ้ยอันนี้ ปะไม่ใช่อีกโอ้โหแล้วดูห้องแบบ โคตรกว้างอ่ะเย็ดเข้ ปิด นี่คือสับสวิตช์ไหมอันนี้คืออะไรเนี่ยกูทำอะไรของกูเนี่ย เวรกรรมคลิกเพื่อ deactivate เดี๋ยวทำอะไรของกูเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นี่แล้วอันนี้คือพลังงานกลับมาแล้วมีระบบตัดไฟด้วยเหรอ แล้วไหนเนี่ยคือผมจะต้องการจะดับไฟอ่ะมันทำไงโอ้มันดับไฟกูแล้วเหรอ มันไวแฮะผมไม่ค่อยรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเลยตรงนี้มีประตูตรงนี้เป็นห้องอะไรครับลองดูก่อน ก็เป็นมันต่อห้องสต็อกของ นี่ได้รับส่วนห้องสต็อกของสามารถใช้ของมาสต็อกได้อะฮะก็จะมีพวกกล่องเนี่ยเอามาสต็อกได้นี่ก็เป็นห้องเหมือนห้องนั่งเล่นนะท่านผู้ชมห้องคอมพิวเตอร์อ๋อนี่เป็นห้องออฟฟิศครับผมให้มาดูตรงแบบใช้คอมดูกล้องได้แล้วก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่ มอนิเตอร์ได้เพื่อทำให้ค่ำคืนยังคงปลอดภัย ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมคือผมต้องคอยสต็อกของเปิดร้านได้ครับผม ข้างนอกสามารถไปแบบเขาเรียกว่า maintain ได้คอยดูแลได้ get supply ไปเอาของจากโรงรถที่อยู่ใกล้ๆ เราสามารถสำรวจได้อย่างไรก็ตามให้คอยดูค่า anxiety ด้วยครับผมค่าความตื่นตระหนก อย่าให้มันสูงเกินไป โอเค ประมาณนี้ครับผมมันมีความเหมือนกับ FNAF อยู่นะ แต่ผมยังไม่มั่นใจมันยังไม่ค่อยบอกอะไรชัดเจนเท่าไหร่ แต่เกมมันมีการพูดถึงว่ามันจะมีหลายคืนนะครับผมตรงเรื่องย่อ แสดงว่าเกมนี้มันเป็นเกมแบบคล้ายๆกับ FNAF เปล่า แต่ว่าแบบมีคืนแบบไม่จำกัดเงี้ย ผมเก็บ Product ตรงนี้เก็บของ ถือของ โอ้โห แต่มันมีแอนิเมชันด้วยนะ เวลาถือของเนี่ย ผมเกลียดมากเลยเวลาแบบมันชอบมีแอนิเมชันถือของแบบเนี้ย เสียวชิบหายเวลาจะนึกว่าจะมีแบบ cutscene ต่อไปมีใครจะมาแทงหลังบอกอย่างเงี้ยตอนนี้ถือของแบบถือกล่องที่มันเป็น product อยู่นะ product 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 ตรงนี้ restock ของ โอ้ช้านะท่านผู้ชม เอาจริง แล้วเหลืออีก15 restock นี้โอเคครับ เอากล่องออกไปได้ปะหรือว่าต้องเอาไปเก็บที่เดิม ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าผีเกมนี้มันจะเป็นไงนะ เอากล่องออกไงเฮ้ย ไม่ใช่จะ equip เอากล่องออกแล้วแบบผมเริ่มเดินมั่วตอนเนี้ยเฮ้ยมันมี roof access ครับผมมันดูตรงนี้ได้ โอ้โห ต้องเป็น technician ครับ ต้องเป็นช่าง ถึงจะใช้เส้นทางตัดตรงนี้ได้ ผมลองไปดูกล้องได้ปะท่านผู้ชมผมจะไปดูกล้องอะดูซิมันจะมีตัวอะไรอยู่ข้างนอกหรือเปล่า แต่กูรำคาญกล่องชิบหายเลย มันกดแบบ spacebar ทิ้งกล่องก็ไม่ได้อีกไม่ได้ไอ้เหี้ยมันใช้กล้องไม่ได้ มันถือกล่องอยู่ บ้าชิบหาย ต้องคอยมา restock ของอย่างนี้เหรอ ผมนี่ก็ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมดูดิ กล่องเอาออกไม่ได้ มันมีวิธีเอาออกปะ Redo night คืออะไรวะ บอกมันจะ restart night แมวแมว ไม่ตอนนี้ผมอยากทิ้งกล่องมากผมทิ้งไม่ได้ท่านผู้ชมดูดิ เนี่ยผมดูอะไรไม่ได้เลยเนี่ยชิบหายเลย ไม่น่าไปแบบถือกล่องมั่วซั่วเวรกรรมดูกล้องดูอะไรไม่ได้ ผีหาซาตานมานี่กูจบ ตอนนี้6 โมงเช้าแล้วท่านผู้ชม กูวางกล่องไม่ได้ มันมีแป๊บนึงผมลองไปดูหน้าล็อบบี้มันมีแบบปุ่ม control บอกเลยปะไม่มีอีกไอชิบหาย ปุ่ม control มันควรจะมีนะเว้ย บอกว่าต้องกดอะไรบ้างเงี้ย ไม่มีเลยเหรอ กูถามจริง ไม่มีวิธีวางกล่องด้วย มันต้องสต็อกของให้หมดอย่างเดียวเลยปะโอเค แต่6 โมงเช้าไม่คิดจะมีลูกค้ามาเลยเหรอทำอะไรกับข้างนอกได้บ้างครับ มีแบบมันมีให้เติมน้ำมัน มันเป็นปั๊มใช่ปะล่ะ เราเติมน้ำมันได้ปะเวลามีลูกค้ามาอย่างเงี้ย ไม่มั่นใจเหมือนแต่กูไม่เห็นลูกค้าสักคนเลยนะ เอาจริง บอกกูทีว่าโยนของยังไง บอกกูทีพี่ วิธีการปล่อยของออกจากมือไอ้สัส โอ้คืนแรกผ่านพ้น คืนแรกผ่านพ้นแล้วอ๋อต้องถึง8 โมงเช้าครับมันถึงจะเป็นนับว่าเป็นคืนที่หนึ่ง คืนที่หนึ่งไม่มีอะไรเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งถือว่าเจ๋งครับแต่ว่าปัญหาคือกูไม่รู้วิธีการโยนกล่อง นะมันไม่บอกกู restock แค่ 2% เองเอาพูดจริงก็มึงไม่บอกวิธีโยนของกูอ่ะของกูแทบไม่ได้ restock เลย เพราะ อะไรครับเนี่ย cutscene อะไรเหมือนหุ่นยนต์เลย เหมือนแบบ endoskeleton จาก FNAF อะ ว่าไงพี่ แป๊บหนึ่ง cutscene นานแบบนี้กูขอซดมาม่าก่อนกูหิวกูทนไม่ไหว แสดงว่าคืนนี้น่าจะมีผีมาหลอกอะเริ่มวันใหม่กูก็ยังถือของอยู่ อ๋อวางกล่องตรงนี้ แย่มากอะมันไม่บอกอะถ้ากล่องกลับไปที่ storage กู drop แล้วตรงนี้มาขอลองดูกล้องดิ โอ้โห มี cutscene แบบเวลาจะเดินดูกล้องตรงนี้เนี่ย อันนี้คือดูกล้องโอ้โหดูท่านผู้ชม มี reset breaker มีเอ้ยกด E ใช้กล้องได้ผมเพิ่งเห็นฝั่งซ้ายมันมีบอกอยู่ เช็ดเป็ดฟานาแบฟเฟดดี้ แป๊บนึงออกก่อน ออก ต้องกด exit อีก เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเปิดประตูฮะลูกค้ามาเปล่าไปรับลูกค้าก่อนสวัสดีครับลูกค้าบริการนะฮะบริการผม restock ของก่อนละกันท่านผู้ชมแม่งดูดิ ไอ้ห่าทำพิษกูไว้ไอ้ชิบหายจะถือของเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นอ๋อแล้ว restock ของตอนกลางวันไม่ได้ครับ เนี่ยก็แม่งบอกกูช้าไอ้ชิบหาย control นี่แม่งควรจะบอกได้แต่ตอนต้นเกมอ่ะกล่องวางไงเงี้ยแม่งไปบอก อีกทีก็ตอนเช้าแล้วแต่ตอนกลางวันนี่ฮะตอนกลางวันมันน่าจะค่อนข้างที่จะแบบเราไม่น่าจะมีอะไรหรอกนอกจากดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย แล้วมันแบบเราต้องมันมีระบบแคชเชียร์ป่ะเราต้องไปแบบนั่งแบบเขาเรียกว่า มานับเงินเนี้ยจริงด้วยใช่ปะไม่ใช่ครับผมไม่จำเป็นมันมีระบบแคชเชียร์อัตโนมัติเจ๋งฮะ ให้กูเป็นเด็กปั๊มได้บ้างอย่างน้อยอะท่านผู้ชม เป็นก็ไม่ได้ไอ้ห่าเอ้ยกูมันเป็นเกมเกี่ยวกับการดูแลปั๊มน้ำมัน ถ้าเกิดอยากให้กลางคืนเร็วขึ้นให้ไป interact กับfloating orb ที่ลอยได้ในออฟฟิศก่อนเหรอถ้าเกิดอยากให้มันผ่านไปเป็นตอนกลางคืนเร็วขึ้น เอาล่ะแต่ผมจะรู้เหมือนกันว่ามันจะมีการบอกอะไรเกิดผีไหมเพราะว่า cutscene มันมีการโชว์ไอตัว endoskeleton นะฮะตอนนี้โอเคในขณะนี้แหละที่ลูกค้าแม่งไปทำหาทำหอยอะไรของแม่งจะไปซื้อช้อปปิ้งหาก็ได้กูไม่สนใจครับ ผมขออนุญาตเช็คกล้องก่อนดูก่อนมันมีระบบอะไรบ้างเกมนี้โอ้กูเผลอกด X ออกทำไมวะเนี่ยโอ้โหแล้วดูท่านผู้ชม แบบเวลาแบบกดออกจากกล้องแม่งนี่ได้แบบมีการแบบ moonwalk ระบบกล้องขอดูก่อน cam หนึ่งมันมีไงบ้าง Cam 1จะเป็นโซนหลังร้านครับผม cam 2 cam 2จะเป็นโซนหน้าร้านครับผม cam 4หน้าร้านเหมือนกันแต่มันจะเฉียงไปฝั่งซ้ายหน่อยฝั่งซ้ายมันมีเหมือนรถบรรทุกเหมือนอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นโรงรถ ที่เขาพูดถึง cam 3นะครับ cam 3 cam 3จะเป็นหลังร้านเหมือนกันครับ cam 4 cam 4 cam 4ตรงนี้ อ๋อ cam 4ก็ฝั่งซ้ายนั่นแหละถูกแล้ว cam 5 cam 5ไอ cam 5จะอยู่ในร้านครับผม cam 6 cam 6ดูสิ ที่ไหนวะเนี่ย แม่ง cam 7จะเป็นโซนนอกร้านครับ cam 8อะ cam 8หลังร้านเหมือนกันครับ cam 9ก็หลังร้านเหมือนกัน โอเคประมาณนี้ครับผม ก็พอเรารู้แล้วแล้วเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ระบบอะไรวะ flash charge flash ได้ครับผม แล้ว maintain คืออะไร ระบบดูแลซ่อมบำรุง ก็เจอตัดได้ด้วยมันบอกดูจอเพื่อเปิดเรดาร์มันมีการบอกเรดาร์ลูกค้าด้วยกูว่าแม่งมีบอกเรดาร์ผีแน่ กูว่า มี fix boiler ด้วยครับมันมีให้ซ่อมอะไรบ้างเดี๋ยวขอดูแล้วกูเผลอกดมันก็ซ่อมเลยนะเออเจ๋งดีมันมีให้ซ่อม boiler ก็คือเหมือนเป็นที่ต้มน้ำครับใช่ปะ ถ้าจะไม่ผิด อันนี้คือ fix harvest มี take PC อ่าฮะแล้วก็มี reset breaker เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ฝั่งซ้ายมันมีเหมือนมันมีระบบอะไรอีกคือตรงเนี้ยมันมีระบบเยอะมากท่านผู้ชม look back โอ้โหมองข้างหลังได้อย่างงี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตอนเช้ามันจะมีอะไรดังนั้นผมจะขออนุญาตย้อนไปเป็นตอนกลางคืนเลยแล้วกันไม่ใช่ย้อนดิข้ามไปเป็นตอนกลางคืนเลย เอาล่ะลูกค้าก็น่าจะซื้อของไปเยอะมากเดี๋ยวเราดูอะไรที่ สินค้าใกล้หมดอันไหนใกล้หมดก่อนหนึ่งวันผ่านไปปิดไฟที่ main office อือฮึ โอเคเออแล้วเพิ่งสังเกตไอ้พวกนี้มันเป็นแบบเพื่อนที่อยู่ในนี่เลยเนี่ยใน list เพื่อนผมโอเคปิดไฟเขาจะมีอะไรบอกเกี่ยวกับผีหน่อยไหมท่านผู้ชม แบบบอกวิธีรับมือผีเงี้ยมึงจะไม่มีหรอกูถามจริง พอรู้กันผมว่าไอ้พวก food ตัวนี้น่าจะใกล้หมดเดี๋ยวเราไปเอากล่องก่อนเอากล่องอาหารก่อน เราไม่ต้องกังวลเรื่องแบบกล่องจะติดที่มือเราเลยครับเพราะเรารู้แล้วต้องวางกล่องตรงไหนนี่อ่ะ restock โอ้ของตัวนี้หายไปเยอะอยู่นะ สงสัยลูกค้าชอบกินขนมปังกันโอ้ถ้ามีเพื่อนผมว่าเกมน่าจะเร็วกว่านี้นะผู้ชม ถ้าเกิดตานี้ผมแบบผมดันตายไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามผมอาจจะต้องแบบลองไปเล่นกับคนแปลกหน้าดู โอเค เรดาร์ไม่มีอะไรครับดูดิกล้องมัน ดูที่ cam หน้าดีกว่าท่านผู้ชม อะไรวะนั่นน่ะ กูเห็นนะ คืออะไรวะข้างนอกอ่ะ ท่านผู้ชม Endoskeleton อ่ะลองออกมาดูได้ปะไฮสวัสดีพี่ข้างนอกกูเห็นเลยแวบๆท่านผู้ชมผมว่ามันน่าจะเริ่มเอาละ ขอดูก่อนของไหนใกล้หมดอีก stuff ตรงนี้ stuff ตรงนี้เราไม่มีแบบการบอกวิธีรับมือผีเลยนะ เอาจริง กูถามจริงน้องบ้าเปล่า ไปเอาของเอาไปเอา stuff ใหม่ตรง stuff ก็คือมันจะเป็นจุดที่เราจะ restock ของได้ใกล้ที่สุดละ ถ้าแบบนับจากไอเนี่ยนับจากไอตรงที่มันเป็น เขาเรียกออฟฟิศตรงนี้ข้างหลังกูจะมีอะไรไหมอ่ะ ขอดูนี้ดิ เรดาร์ดูได้ปะ เรดาร์มันก็ไม่ตรวจจับอะไรนะ ดูกล้องใหม่ดิ ดูแม่งแป๊บนึง เนี่ยผมจำได้ผมเห็นอะไรตรงนี้แบบแวบๆอะ endoskeleton อะ ไอ้ อู้แม่งเข้ามาในร้านแล้วว่ะเย็ดเป็ด แต่เมื่อกี้ผมเอาไฟ เอาแสง ส่องแม่งแล้ว แม่งหายไปครับแล้วมันรับมือไงนะผู้ชมถ้าผมออกไปเจอแม่งอะ มันจะเหมือนเกมดอเปล่าค่อยมาบอกตอนตายผมต้องคอยแฟดแม่งเรื่อยๆบอกว่าวะ ไม่ชัวร์ฮะมันไม่ค่อยบอกอะไรเท่าไหร่เกมเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือต้องคอยแฟดอย่างงี้ป่ะ อ๋อเวลาที่มันอยู่แคมป์ไหนมันจะมีเสียงฮะ คือไงนี่ผมก็ไม่เข้าใจวิธีรับมืออะท่านผู้ชม คือไงวะ ผมว่าผมรีบไปสต็อกของดีกว่าเรา restock ของที่เป็น frozen มันดีกว่าผมไม่ค่อย restock อะไรที่เกี่ยวกับของแช่แข็งเลย ไอติมใกล้หมด มา ปึ๊บ ไปเยอะๆเยอะๆ โอ้แต่เล่นเกมนี้ไมเกรนแม่งจะแดกว่ะ เพราะมันแบบมันให้ทำหลายอย่างมากท่านผู้ชมเล่นคนเดียวอะ ยากมากอะต้อง <laughs> ต้องพาเพื่อนมา มีเพื่อนคอยส่องกล้องคนนึง แล้วก็มีคนนึงคอย แป๊บนึง เรดาร์ยังไม่ตรวจจับอะไร ต้องดูเฉพาะกล้องมั้งไอ้ตัวเนี้ย cam ที่มีเสียงคือ cam ที่แม่งอยู่นะ อุ้ยเอ้า ตายเลย สาเหตุการตาย The Shadow Stalker นะครับผม มันโผล่มาจากข้างหลังโผล่มาจากตรงหน้าต่างป่ะข้างหลังคอมอ่ะแล้วเข้าห้องมาถือเตี้ยแล้วก็โยน แล้วก็เลยตายฮะน่าจะคอหักตายมั้งไม่รู้เทคนิคในการป้องกันก็คือให้ทิ้งกล้องโอ๊ยกูอ่านไม่ทัน โอ้ทำไมมันรีบตัดจบไปวะกูอ่านไม่ทันเมื่อกี้ แต่ให้ทิ้งกล้องอ๋อนี่ไงยังอ่านได้อยู่โอเคให้คอยมองข้างหลังเก้าอี้บ่อยๆเพื่อป้องกันมัน การมองข้างหลังจะเป็นการ reset ศัตรูอ๋อเอาง่ายๆก็คือแบบต้องคอยมองครับโอเคท่านผู้ชม get แล้วเข้าใจแล้วตัวนั้นมันต้องคอยเช็คหลัง เรารีบสต็อกของดีกว่ารอบนี้เราเป็น stalker นะเราเป็นนักสต็อกของเราจะสต็อกของเร็วขึ้นถ้าตานี้ ลมหายใจผมหมดลงไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามก็ฝากลูกฝากเมียผมด้วยนะ เราจะสต็อกของเร็วขึ้น ซึ่งผมเป็นสายสต็อกอยู่แล้วแต่เวรกรรมถ้ามีเพื่อนมาช่วยนี่น่าจะดีขึ้นเยอะ น่าจะดีขึ้นเยอะ กูบอกเลยดีกว่านี้มาก แม่งไม่มีใคร on ดิสสิประเด็น ถึงจะ on ก็ไม่ใช่คนที่รู้จักขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวไปรบกวนเขาอีกแล้วแบบคอยเช็คหลังตลอดเหรอ ผมถามจริงคนแบบใจจดใจจ่ออยู่กับการดูกล้องเนี้ยใครมันจะไปเช็คหลังวะขอลองไปเช็คกล้องแป๊บนึง ต้องคอยเช็คข้างหลังด้วยอ่ะ โอ้โหมันยากอ่ะท่านผู้ชมถ้าใจของเรามันอยู่กับมันจดจ่ออยู่กับการเช็คกล้องอ่ะ ห้องนี้ อยู่ไหนวะ หาแม่งไม่เจออะ ปึ๊บดีข้างหลัง ดูไม่มี เอาเป็นว่าช่างแม่งก่อนแล้วกันสต็อกของก่อน แม่งมีความเหมือนดออยู่นะคือแบบต้องตายห่าก่อนอะแม่งถึงจะต้องบอกว่าต้องทำอะไรเกมมั้ง แล้วแม่งน่าจะน่าหงุดหงิดชิบหายเลยนะผู้ชมเพราะเกมนี้น่าจะเล่นนานกว่าดอแน่นอน แต่น่าไม่มี save นะก็ดีผมไม่กล้าไปเช็คกล้องบ่อยแล้วอะกลัวเจอแม่งอีกอะแล้วแบบเวลาแบบแอนิเมชันมันค่อนข้างล้ำเนี่ยครับพูดจริง เหมือนกับไอเกมนี่เลยอะไอเกมที่ผมเคยเล่นอะ ที่มันแบบ แอนิเมชันล้ำชิบหายอะไอ Slaughter อะ โคตรล้ำเลยไม่รู้ว่ามันจะล้ำอะไรขนาดนั้น โอเคสต็อกอาหารแล้วกัน เดี๋ยวไปสต็อกตรงแถบ frozen มันดีกว่าท่านผู้ชมผมสต็อกแต่ของสต็อกแต่อาหาร ผีเข้าตึก ชิบหายแล้วกูอยู่ข้างนอกเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วกูรับมือไงอะ คือมันบอกแค่ว่าผีเข้าตึกแบบดื้อๆนะรับมือไงน้อง บอกกูด้วยนะไม่บอกวิธีรับมือเลย เจ๋งจริงๆ กูนี่ชอบ แป๊บออกกล้องกดตัวดีดูหนึ่งหลัง มีตัวไหมไม่มีแคมแม่งดูยากมากเอาจริง อ่ะกูไล่ออกไปแล้วต้องไล่แม่งอยู่ปะเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนว่าทำไมเกมเดียวมันถึงแบบ มันต้องแบบสร้างระบบแบบเยอะมากอ่ะเดี๋ยวนึงขอเช็คเรดาร์ให้แบบมั่นใจแม่งก็ยังอยู่นะเว้ยท่านผู้ชมแล้วรับมือไงอ่ะให้แบบหายไปจากเรดาร์เข้ามาในตึกแล้วมันเอาออกไม่ได้ชิบหายงั้นกูก็อยู่แต่ในนี้ได้ป่ะล่ะผีเข้ามาในตึกแล้วท่านผู้ชมมันเอาออกไม่ได้ มีงี้ด้วย กูถามจริงมีงี้ด้วย เอาออกไม่ได้ไอตัวเหลืองนั่นถ้าเกิด เราไม่ดูกล้องมันทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม เราไม่ดูกล้องอ่ะส่วนไอ้ผีไม่รู้มันเข้ามาออฟฟิศได้ป่ะไม่รู้ว่ารับมือไงถ้าเกิดมันเข้าตึกมาแล้ว อาจจะไม่มีวิธีรับมืออะไรก็ได้ซึ่ง มันจะเป็นอะไรที่แย่มากคือแบบมันมีสต็อกของมันให้ทำหลายอย่างเกินในเกมเนี้ย ผมรู้สึกว่าสต็อกของแบบแม่งยังแบบช้าๆเลยขนาดกูมี ไออาชีพ stocker เนี่ยแม่งยังช้าเลยผมรู้สึกว่าแต่ถ้าไม่สต็อกของก็มีโอกาสที่จะนี่ครับเพราะเมื่อกี้มันขึ้นบอกอยู่ว่าแบบมันร้านเราจะมีการ bankrupt ได้ อาจจะมีการแบบเขาเรียกว่าล้มละลายครับผมมันเหมือนกับเกมไอ้ที่มันดูแลปั๊มน้ำมันนะครับผสมกับรับมือผีไปในตัว6 โมงเช้าไม่ใช่6 โมงเช้า8 โมง ผ่านคืนที่2ฮะ สุดจึ้นบอกเลยเจอผี2ตัวฮะ แล้วกู <laughs> พอแล้วเหนื่อย เอาจริงเกมนี้ มันให้รับมือหลายอย่างเกินถ้าเล่นคนเดียวอ่ะ มันต้องเอาพาเพื่อนมา ซึ่งอย่างที่ผมบอกไม่มีใครออนสักคนตอนนี้ เอาเป็นว่าผมจะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงนี้ด้วยกันนะครับผมเหนื่อยเอาจริง เกมนี้ขนาดเล่นแค่2คืนเนี่ย แล้วน่าจะต้องแล้วต้องเล่นถึง7คืนเนี่ยนะ ผมบอกเลยว่านานเกมนี้ นานยังไงก็นาน แล้วแบบโอ้โห ตังกูเหมือนมันทำไมมันเหมือนจะลดเรื่อยๆวะเอาจริงเอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ประการใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมใครที่สนใจแบบนี้สามารถลองกดลิงก์เข้ามาเล่นได้แต่ผมแนะนำให้พาเพื่อนมาด้วยนะครับผมแนะนำอย่างต่ำก็3คนใช่ปะเออเกมเนี้ยมันเหมือน เล่นแบบฟรีสูงสุดได้ถึง4คนนะผม แล้วมีแบบโอ้ cutscene บ้าบออะไรเนี่ย cutscene อีกแล้วขอดูหน่อยอย่างน้อยขอดู cutscene หน่อยรอบนี้ไม่ใช่แบบตัว endoskeleton ครับเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมเอาเป็นว่าขี้เกียจเล่นละมันเหนื่อยมันเล่นนานทำหลายอย่างถ้าเล่นคนเดียวบอกเลยว่ายาก ผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากมากถ้าเล่นคนเดียวขนาดโหมด easy นี่เนี่ยเอาเป็นว่า ใครที่ชื่นชอบก็ตามนั้นครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอนนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายพิว